อาลัยกำปั้นดาวรุ่ง มวยสร้างแมนนี่ปาเกียว เสียชีวิตหลังถูกชกจนโคม่า ข่าวเศร้าของวงการมวยโลกเมื่อมีรายงานว่าเคนเนต เอกาโนนักชกชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิต ในวัยเพียงแค่ 22 ปีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับบาดเจ็บหนักจากการขึ้นสังเวียนไฟต์ล่าสุด เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยกำปั้นหนุ่มวัย 22 ปีมวยสร้างในรายการ Blow by Blow Fight ของ The Pac-Man แมนนี่ ปาเกียว อดีตนักชกตำนานชาวฟิลิปปินส์ขึ้นสังเวียนพบกับเจสัน ฟาคูลารินนักมวยเพื่อนร่วมชาติก่อนทำผลงานได้ดีตลอดการชกแบบ 8 ยก โดยในช่วงรอผลการตัดสินปรากฏว่า เคนเนต เอกาโน กลับทรุดลงที่มุมของตัวเองท่ามกลางความตกใจของพี่เลี้ยง และแฟนกำปั้น ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท้องถิ่นเป็นการด่วน ซึ่งแพทย์เผยว่าเป็นอาการเลือดออกในสมอง และอาการโคม่า ด้านแมนนี่ปาเกียวอดีตแชมป์โลกได้ออกแถลงการถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ พร้อมทั้งยืนยันว่าจะออกค่าใช้จ่ายในขณะรักษาตัวในโรงพยาบาลให้ทั้งหมด ไม่มีอะไรมีค่าไปมากกว่าชีวิตของมนุษย์ การชกมวยเป็นกีฬาที่อันตราย และนักมวยทุกคนควรได้รับความเคารพในขณะที่พวกเขาเอาชีวิตเข้าแลกกับกีฬานี้ สุดท้ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่ากำปั้นดาวรุ่งก็จากโลกนี้ไปหลังแพทย์เผยมีอาการเลือดคั่งในสมอง และไม่สามารถผ่าตัดยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ด้านคนในวงการมวยอาชีพรวมทั้งเจสันฟาคูลาริน คู่ชกก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเจ้าตัว และขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติ สำหรับเกมการชกไฟสุดท้ายของเคนเนต เอกาโนในชีวิตผลการตัดสินออกมาว่าเจ้าตัวเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 77-74 76-75 และ 76-75 เพิ่มสถิติเป็นชนะ 7 และแพ้ 1 ครั้ง แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น